เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะขอมาบอกว่าผมน่าจะไม่ได้ลงคลิปสักประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือว่าจะไม่ได้ลงเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านน่ะติดงานเยอะมากแล้วก็มีงานที่ว่าแบบไม่หยุดไม่ผ่อนเลยอะในตอนที่ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนั้นก็คือว่าตอนที่ผมมาอัดนั้นแม่ผมก็จะเรียกผมอยู่ตลอดเลย ซึ่งผมเป็นคนที่รักแม่มากก็เลยจะช่วยแม่ทำงานหากินหน่อยนะซึ่งเวลาที่ผมจะหยุดอัดคลิปนั่นก็คือน่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือว่านานกว่านั้นนะครับ แล้วก็ซึ่งน้องคนที่ว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรหัสนั้นก็ได้รหัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแปะหลักฐานไว้ให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมก็นานๆทีก็จะมาอัดคลิปลงทีนึงนะครับ แต่ทีนี้ผมหายไปนานมากเพราะว่าติดงานหนัก ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ พอถึงเวลานั้นที่ผมจะกลับมาอัดคลิปก็ฝากรอกันด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดซับให้ด้วย สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่จะมาบอกลาสักนิดสักหน่อยนะ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ